โอเคฟุกถอยเลย ไม่น่าทำอะไรซิมเบอร์ได้
ตบมันไหม
ต้องจับสิเผื่อได้
แล้ว
มันเกิดอีเซียมทำเพราะอะไรเนี่ย
อ๋ออันติทำไม อ๋อฟุก
ต้องหนีมึงก็ดูดิไลออนมา
ไม่มึงไม่ให้กูช็อตให้เคียอะไรเลยมึงรีบขุบทำเคียอะไร
ไม่เสียไปนะหก
โอ้
เราเราคิดว่ามึงไม่มีไม่มีหุบเอ้ยไม่มีช็อตอะดิ
ไม่
ไม่มีก็เคียแล้ว
จริงๆรอไอ้ที่ รอชาโดว์ฟีนมันเลสก็ได้ไงมันยังเลสไม่ครบสามมันเลยมันเพิ่งเลสอันเดียวเอง
มึงรีบไปไหนหลายรอบแล้ว
เออกูรีบเอง เขาสโมกอะสโมกมาตรงนี้แน่นอนเลย อ้อนเหรอ เขาอยู่ด้านหลัง
ไปแล้วไปช่วยแล้วไปช่วยแล้ว อ๋อ หาตัวมันก่อน จับได้จับได้แล้วโอ้ หุบทำไม มึงหุบทำไม โอ้
กูไม่รู้ว่ามึงจะหุบ
ไอสัตว์เออ
อะไรเกมหน้าเอาใหม่เกมนี้
ต้องบอกกูก่อนอะไอ้เหี้ยมึงกู
ไม่มึงควรจะรู้อยู่แล้วเปล่าวะ
กลัวดอดอไงให้มึงโฟกัสดอก่อนดีกว่าไหม
คือ กูอยู่ข้างมันขนาดนั้นมึงจะให้กูไปเอาดอได้ไงเอา มึงกูวิ่งไปเอาไงเอา
เออ
พันสอง
เพื่อนเรา
ไม่ได้
เด้อเด้อเด้อ
มันครบสามแล้วนี่
โอ้โห
เอฟเอฟก็แพ้เลนยับ
อ๋อไม่ทันละ มีเพื่อนเราคน
พันสองคืออิมมอร์ทัลหรือว่า
ไม่เป็นแพ้ควีนไม่แปลกหรอก
พันสองกับเพื่อน
เอ็ม
มันมี
ไอเมวายศการเดียนอะ
แต่เราก็อยากไป
อ๋อได้ได้ได้เอ็มไอสองพันหนึ่งเอง
คุ้มหมดเลย
เอาเหรอเออน่าจะเล่นด้วยกันได้นะมีคนหารเยอะ
ต้องการความช่วยเหลือเนี่ยเก้าสัก เนี่ยคูเซเดอร์ห้า
อือหือ
ไอ้เมื่อกี้ทำอะไรวะทำไมมัน
ไอ้ว่าทีมเราน่าจะเครียดอะเจอแบบอะไรว่าคูเซเดอร์อยู่ทีมตัวเอง
เราก็มี Crusader เอาวะ ไม่หรอกอย่าไปคิดมาก
<laughs>
เรารู้กันไงว่าไอ้มันปลอมยศ
เจอ
โอ้โห ทำไมมันเอาตัวนี้มาก่อนเลยอ่ะ มันดับทำไมอัพดับตัวนี้มาก่อนวะ เราต้องดับใส่ไปเลยไหมไอ
อ่ะสเปกเตอร์ใส่ไอ้เนี่ยนะ
<laughs> ดับใส่ไป
ให้มันปีเป็นสี
<laughs> งั้น เดี๋ยวเดี๋ยวรอดูให้ไอเลือกก่อนได้ไอ multimore ได้ก่อนเออโอ้โห
เชื่ออะไรเนี่ย อะไรมันจะ
เราต้องเลือก ถ้าเล่นเทเลเบตเราโดนมันปิดมันใบยับเลยอ่ะ
ทีบีไม่ดี
ใช่ดีไม่ดี
ทีบีต้นเกมยับ
เอ่อ
เรากดอันไดออฟเลนได้ไหมเนี่ย
มันหนักอยู่นะ
เดี๋ยวโชว์ให้ดู
เราเอาเวทคิงแล้วกันงั้น เราเวทคิงนะ
เป็นคิงก็ได้ แต่ต้อง
เราเราอยากเล่นอะ
ได้ได้
เอานี่ไง มาแล้วนี่ไงนาทีมาแล้ว
อ่ะต้องกดเลย
อะไรวะ
นี่ต้องกดนากามาที่ไอ้ทุกของอ่ะ
กดอาการทุกปอกกัน ตัวอะไรชนะ เอาได้ง่ายเลยดากอนไนท์โอ้โหมันมั่นใจ
ต้องแบกแล้ว
ขึ้นแมปไปแล้วอะ
แมปแมปแมปที่หัวร้อนที่สุดในในเกมอ่ะ
ability ดับ
จับโป่งหัวร้อนกว่านั้นอีก
เก็บโบ
โทรบกไอ้เหี้ยได้สัตว์แรง
อะไรเป็นหัวร้อนเลย
ไม่หัวร้อนดีสัตว์มึงเขียวอ่ะ
เขียวเขียวอะไรกูแดงมาสามตาเลยกูเล่นก่อนนั่นเนี่ย
กูแดงเขาบอกไอ้มาสองตาติดอ่ะตอนนี้แบบกำลังกำลังอุ่นนะกำลังอุ่น
มาเดี๋ยว
อย่างน้อยมึงก็ไม่ได้เล่นกับฟุกอ่ะ มึงจงดีใจไว้เบนมึงดีใจไว้มึงอย่างน้อยไม่ได้เล่นกับฟุก มึงมึงต้องเห็นมันหุบเดี๋ยวกูจะตัดช็อตหุบมาให้ดู
เนี่ยไอ้ไอ้นิสัยพวกบูลลี่มาจากบักแมนใช่ไหมเนี่ย
บูลลี่เชี่ยอะไรสัตว์
ไอ้มีคนบูลลี่เราช่วยเราด้วย
ปวดหัวชิบหาย
ถ้าเกิด
เสกไก่เซ็ตอันติอย่างดีหุบกู แล้วให้มันใบกู เพื่อ แม่งจะตายแล้วหุบช่วย กูมีช็อต เพื่อ
เออ
มันจบไปแล้ว
บอกแล้วว่ามีหัวร้อนน่ะ เห็นไหมมันไม่มาเรียนเดียวกูเลยเห็นไหมเห็นดูดิดูดิ
จะไปทำเหี้ยอะไร
เห็นไหมมึงบูลลี่กูไอ้บูลลี่
เล่นกับมึงแม่งเล่นยากชิบหาย
เฮ้ยเกมนี้กูแบกได้เวทคิงอ่ะบอกเลยกูชอบเล่นเวทคิงเราเห็นมิกาสะเล่นเราอยากเล่นด้วย ไม่เข้าใจทำไมมิกาสะชอบเล่นเวทคิงเราอยากรู้เหมือนกัน เลยต้องมาเรียนรู้
มันรอไปให้พรุ่งนี้ประชุมกู
ไม่ใช่กูไม่อยากดูเปิดนี่เลยนะ
นั่นในอยู่ต่อหน้าต่อตา
เดี๋ยวเราจะอัพสามตอนเวลสี่นะ
ฮะจะดีเหรอไอ้
อ่ะ
ดีเหรอ
อัพหนึ่งกับสองมันโหดกว่ากดเล่นอ่ะ
อ๋อ my god
โปรเทคแตนโปรเทค
Score rating on each participant, and I think it's some, something like that. So ANOVA.
Let's go.
โหมีออร่าไมเดน
มา
ยอด
ยอดเลย
Swiftly.
Let me try to show you something.
Here I come.
You have to try. You cannot.
กดไม่ทัน
My ice bites deep.
มาแล้ว
No, yeah.
The ice wolves bite.
Oh, I see.
Ha ha!
ทำดีทำดีเอ็มกำหมัด
เรากำหมัดเหมือนกัน
อัพสองสามมาพุทเยอะ
ได้เลย
Into the breach.
ต้องไปซื้อบัฟอาคาน่าบินได้
Indeed.
เฮ้ย
The probability is below than zero zero point one percent.
จริงเหรอวะ
I thought as much.
Yeah, there is a significant differences on each participant score.
To battle.
ๆชู
On.
Yeah, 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 yes, yes. Uh,
Agreed.
score is the same.
โอฮา
Faster.
The same. Oh,
ต้องเอาคลิปเข้าป้อมไม่ไหว
Forward.
I'm kind of not sure
เอาไปนู่นเลย
Nine.
Everything is the same before.
โอ้
Let's go.
ย
เลือดเราน้อยแล้ว
ออกเมจายนายช่วยกดมันหน่อย
นี้
Yes.
โอ้ยเดี๋ยวชี
On.
อืมโอ้ยโอ้ย
I thought as much.
ไอสัตว์
I'm under attack. To battle.
โหไม่มีคลิปด้วยอี
Agreed.
มองไม่เห็นเฉยๆนะมันกินชีพไปแล้ว
This'll come in handy. Here I come.
บาตี้บาตี้บาตี้โอ้เอาไม่ใจไม่เอาปาร์ตี้เย็ดแม่ง
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
Swiftly.
เจ็บเจ็บ
อุ้ย
อืมได้แล้วกลับมาเติมเลือดกลับมาเติมเลือด
อ๋อ
Faster.
Okay.
I move.
นี่เอ้ย ตายฮะ
อ้าวไม่เป็นไรไม่เป็นไร
Says that
ไหวอยู่
อ๋อไปช่วยแล้ว เอานี่ก็ได้ไหม มันจะตายแล้ว
ตัวไหนก็ได้ พอเอ้ย
ไม่ทัน
You're dead.
อ๋ออ๋ออ๋อ
เฮ้ย โอ้ย ไปช่วยแล้ว ไปช่วยแล้ว ไม่ทัน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไปเลย
ชิบหายละ
I move.
กูตาย
โอ้ไม่
I'll not argue.
ฟุกเตรียมบวก เตรียมบวกล่าง
Nothing like a little cool down.
มีเลือดไหมนะ
เรารู้ตั้งนานแล้วว่ามันต้องแพ้อะไออินโวกสายเนี่ยแพ้แบบยับยับแล้วออกเมจายก็ไปทางนู้น
เอา ออกไปไหน
Here I come.
โอ้ย สัตว์เอ้ย ไก่จะวิ่งมา
Agreed.
ตายตายอีกหนึ่งตัว
ไม่น่ารอด เดี๋ยวกูดีนายมัน
ไม่รอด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 
วับไม่ได้วับไม่ได้ อย่าวับไปช่วย
Into the breach.
เฮ้ย มองไม่เห็น
Let's go.
ชิบหายละ กลางมากลางมา เฮ้ย
กลางมาเอ้ากลางไม่มา
กลาง กลาง มิด
ระวังไม่ได้
I thought as much.
มึงยังไม่มาอีก
I'll not argue.
มันจะตายหาอยู่แล้วเพื่อน
โอ้ย
Under attack.
มึงเพิ่งคิดได้ว่ามึงจะต้องมา
Dropping. Let's go.
เพิ่งคิดได้เพิ่งคิดได้แน่นอน
แต่ตอนนี้ฆ่าได้อยู่ แต่ damage มันแรงแล้วเหมือนกัน
นั่นแหละเราไม่คุ้มนะเราน่าจะตายสองแล้วแรกมันตัวเดียว
Agreed.
ก็เลยเป็นอย่างนั้นนะ
โอ้เต็งน้ำกระเด็นโอ้
หืมเฮ้ย
ไม่
จังหวะนี้แหละ เอ้ย หายไปไหนวะ โอ้เหี้ยเอ้ย
เยอะเกิน ปัง เป็นไปตามแผน
นี่ อย่าบอกนะออกแม่ง
ฮีโร่ที่เรามันต้องแบบรวมกันสู้อะแยกกันสู้แบบไม่ค่อยเก่ง ไม่มีเสาอ่ะ
จับแล้ว จับแล้ว
โอ้
โอ
โอ้
้
โอ้
อะไรจับใต้ท้อง
Just twenty years old.
โอ้โหอย่างนี้ ยอมปล่อย
เหมือนจะไปบนนะ
Live ice.
ทันไหม
โอ้ยหนึ่งวิเอง skill เราจะมาแล้ว
โอ้ลมบัวโอ้ไม่ตายโอ้โดนป้อมอ่ะ
โอ้นิดเดียว นิดเดียวนิดเดียว
โอ้ย
ยึกยึกกูเห็นคนยึก แต่ก็ตาย
สวยสวยสวยอยู่
ไม่ ไม่ ไม่
จูจู
ไม่
Twelve
สติ๊กจูปุ๊บปุ๊บอ้าว
four
เออ
โอ้โหปัก
หวานดีว่ะ
Often say thanks.
เพื่อที่จะแก้วเพื่อที่เขา มันจะไอพา มันมี
ไอ้มีไหนผ่านไปแล้ว
Illusion.
อุ้ยมันไม่โดนเลยสักรอบ
เชี่ยแล้ว
ใจเย็นใจเย็น
ช่วยด้วย
เรียบร้อย
ช่วยด้วย
เอาไปเกิดแล้วเราเกิดแล้ว
ตีอันตีเลยไหมอันตีเลยไหม
แป๊บนึง
โอ้อยากตายตายดิครับ
สวยสวย
สวยสวยจุกดี
เฮ้ย ดวงก็ดี
จัด โอ้ ไม่ได้เบ็ดเลย
ล็อกขา
ล็อกอยู่ ไม่เห็น มองไม่เห็น
โอ้
ถอย ถอย
ไม่อยู่นะเราไม่อยู่นะจ๊ะ
ไม่เกิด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 
กูไม่มี
เราวาร์ปเราวาร์ปเราวาร์ป
เอตายอยู่เอตายเอตาย ไม่เป็นไรเราเราไม่เกิดเราไม่เกิดไม่ต้องกลัว
วาร์ปอยู่วาร์ปอยู่วาร์ปอยู่โอ้โหวาร์ปนานชิบหายเลยทุกคนวาร์ป
ตันมัน ตันมันฟุก กูปวดเรื่อยๆ กูปวดเรื่อยๆ
ได้ได้ได้
มันไม่เห็นกู
วิ่งวิ่งวิ่งเอาวิ่ง
<laughs>
โอ้สองฮิต
เฮ้ยมันหวาน มันหวาน ช่วยด้วย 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 กูมีสติ๊ก
ฮิวฮิวฮิว
กูมีสติ๊ก
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
มานี่
กดไปให้กดไปให้
รอบนี้
ตายได้ตายได้ตายได้ตายแล้วตายแล้ว
ไม่ใช่ลัด
โอ้
เออ
โอ้ลาดเหมือนเดิมวะ
แย่งแย่งสแต็ก
แย่ง
ได้จะ
แย่งไปหมดแล้วนี่
แหมดแล้ว เอเอฟแม่งตกใจมาเมื่อกี้แบบเฮ้ยเย็ดแม่งอะไรอย่างงี้ป่าวะ
บอกแล้วฮีโร่เรา teamfight โหด ต้นเกมนี่แบบที่อะไรก็ไม่รู้
เออต้นเกมแบบยับอ่ะตอนแรกเราก็ยับ เฮ้ยกลางปะ
มันก็ลองมันขึ้นมาถ้าอยากสู้จริงๆมันวิ่งแล้ว
นี่ไง
ยังไง
มันวิ่งแล้วมันวิ่งแล้ว
ไอ้อีกแล้วตัวเก่ง
อะไร
โอ้อีกแล้วเฮ้ยมันออกมาแล้วออกมาแล้ว
My ice bites deep.
ไม่มีโจ๊กเกอร์เราไม่มีโจ๊กเกอร์ มันอยู่สามตัว
เฮ้ยตันได้แล้ว ตันได้แล้ว จับได้แล้ว
จับ
สวย
Back อะไร go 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 no back no B
จับได้แล้วจับได้แล้วจับได้แล้ว
เนื้อได้เรา เซตเรา
ฟุกฟุก
เซต
ฟุกมัน
เซตให้เรา เฮ้ยเรามีเรามีเกิดเรามีก็เกิดเรามีก็เกิด
จีจี ต้องมีคนกลับไปกัน เอาป้อมนี้ให้ได้ฟุกแล้วก็กลับ
ได้เลยได้เลยได้เลยตีอยู่
Here I come.
สวย
โอ้
Here I come.
ต้องไปช่วยไหมเนี่ย
ไปดิมันมาเยอะฟุก
เดี๋ยวไปช่วย
ไอเอ็มจะตาย เอ้าเอปอมด้วย
พร้อม
ไปช่วยแล้วไปช่วยแล้ว
ไล่แล้ว
ขึ้นได้ยาวๆเลยเนี่ยอย่างเงี้ย
จีจี
จีจี
เออ
Let's go. Yes.
ตายอ้าว
โอ้
Swiftly. On.
โอ้ help me dude
อ้าวฮัลโหล
ไม่งน่ารำคาญเดินมานานแล้ว
อ้าวตัวปลอมนี่วะ
I move.
สวยฟุกกูจับต่อกูจับต่อ
ฟุกไม่มี
เซฟ
อย่าลืมเก็บสติ๊กนะ
ได้เลย
กดไปให้กดไปให้เรเดียนเผาเรเดียนเผา ดูสเต็งยืนเข้าพิษแม่งให้เลยเอาดิเอาดิ
มาแล้วมาแล้ว ไม่ตายเสือกไม่ตาย
โอ้ย
โอ้มานานแล้วไม่พอ
รองเท้า
ปรับแล้วแต่มันก็โดนเบิร์นเบิร์นเดบอลวะ
เอ
เออมา
อ
กูรอตั้งนาน เอ้า
ใจเย็นฟุกใจเย็นฟุกใจเย็นใจเย็นเพื่อนตายหมดแล้วเพื่อนตายหมดแล้ว ต้องรอควีนไปถึง
รอรอรออีโเกอร์
รอโจ๊กเกอร์ สตันควีนซับซับออกออกไปหิมนา
เฮ้ยวันนี้มาไม่ต้องใช้มานะ
โจ๊กเกอร์มาด้วยพอดีโจ๊กเกอร์ใบมันเมื่อกี้
มา
Swiftly.
มา ได้
หมดแล้วฮีโร่เราทิ้งไฟโห ฟุกเอาคีเอาอย่างอื่นมาถือเถอะถือแป้นี่มัน บวก
อะไรก็ไม่รู้เออวะ
เนี่ยเอาคี เอาอะไรที่มันบวกกัน
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยตายตาย
ไม่ตีให้แตกละจานมันเอ้ยมันคือรีเจนแน่ เออเนี่ยฟุกไม่ต้องเล่นฮีโร่คิดอะไรเยอะ
ได้อย่างเงี้ยไม่เราเราเราก็สแปมตัวเดียวแล้วตอนแรกแล้วก็สแปมตัวนี้แล้ว
go go go
Yes.
ฮีโร่โดนคิดเพีย เหลือรอ cooldown มาแล้ว
Agreed. Never die.
อ่าเช็ด
Faster.
สัตว์ไหนตัวไหนละ
อ่าโอเค
I move.
มีมันต้าเหมือนเดิมอะ
เอาให้สุด เอ
เฮ้ยฟุกดันดันดัน
อ
ได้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 
แตก
แตก โอ้ยตีคนแรงเลย
เตรียมพิมพ์ จี จี easy easy top
easy เนาะ
Swiftly.
เอ็มได้ไหมลองดู
Divine Scepter. Yes.
แน่
โอ้ยโดนไปสุดยอดจริง
Down you go.
ไอ้มันถึงเวลาแล้วล่ะ แคนเซิลมาเลย แม่บอกแล้ว
Victory.
แล้วเวคิงมันง่าย
เราแม่งยืนเลนเจไอ้นั่น skill โคตรแรงเลย
เอาจริงเราไม่ได้ทำเลยนะเกมนี้เราแค่แบบอยู่เฉยๆอ่ะแล้วก็ชนะเลย
นี่แหละ เออต้องเล่นอย่างนี้ฟูไม่ต้องไปเล่นตัวอะไรเยอะยืนกดคลิกขวาฟาร์ม